No โอ้ย no จะกรี๊ดทำไม No ไม่ใช่ลูก No. No. Oh, yes. Oh, try. Oh, actually no. No, actually no. เอานี่ออกก่อนลูก เอานี่ออกก่อน อันนี้มัน แล้วก็เอาสีชมพูใส่ No, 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 not this one. ไม่ใช่ลูก เอาออกมา เอาใหม่ครับ เรียงใหม่ สีชมพูหรือเปล่า สีชมพูหรือเปล่าครับ Yes. No. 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 <laughs> จะกรี๊ดทำไม It's a no. <laughs> No. ยังลูกยังไม่เสร็จยังไม่ได้ใส่ยังไม่สำเร็จเลย No. Yeah. <laughs> โอเคที่สุด Yes. แล้วก็เอานู้นมาใส่ เอาสีน้ำเงินมา เออ ใส่ข้างบน ใส่ข้างบนลูก No. เอาวางไว้ เอานี่วางไว้ No. Yes. No. <laughs> It's a no. No, this one. อันนี้สีส้มมาสีส้ม สีส้มนี่ลูก Yes. And yeah เก่งจังเลย ได้แล้วไง ได้แล้วลูกเห็นไหมน้องเคลนี่ไงเรียงเป็นอันนี้แล้วถูกแล้ว ถูกแล้วครับ เก่งจังเลยลูกเก่งมากครับ เอาอันต่อไปมา อันต่อไป เอาออกก่อนเดี๋ยวแม่เอาออกก่อน แล้วเราค่อยใส่ อ่ะ เอาใส่ทีละอันลูก ไม่ใช่ เราไม่หมุนอันนั้นลูก เราเอาห่วงใส่ เอาห่วงใส่ก่อน เรียงจากใหญ่ไปหาเล็ก นี่นี่เอาห่วง ใส่อย่างนี้ก็ได้อะ มันยังเหลือพื้นที่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันเหลือพื้นที่ มันใส่ลงไปไม่ได้ใช่ไหม No. ต้องเอาอันใหญ่ใส่ก่อนลูก เอาห่วงใหญ่ใส่ก่อนนะ เอาสีฟ้าใส่ก่อนอะเอาออกมา แล้วน้องเคลก็เอาสีฟ้าใส่ เอาห่วงใหญ่ใส่ก่อนลูก เอาสีนี้ใส่ No. <laughs> โอเค โอเค yes สีฟ้าใส่ก่อน yes เห็นไหมเห็นไหมลงมาข้างล่างลงสุดเลย แล้วก็สีเขียวครับ สีเขียว น้องเคลสีเขียวลูก green. No, see, it had a space right here. So green one. เอาน้องเคลถูกแล้ว ถูกแล้วลูก No, not that one. No. มันใส่ได้แต่ว่าตัวอื่นมันก็จะใส่ได้ไม่หมดไงลูก มันยังยากไปใช่ไหม มันยากไปสำหรับน้องเคลใช่ไหม เอา โอ้ย จะหมุนออกทำไม เขาให้เอาใส่ห่วงลูกเขาไม่ได้ให้หมุนอันนั้นออก เห็นไหมเขาวางห่วงแบบนี้นะเห็นไหม เอาห่วงใส่ในอันนั้น